สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยก็มีส่งมอบนะคะ nissan Almera นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะของพี่ฝ้ายนะคะ ระหว่างรอพี่ฝ้ายนะคะ อ้อยก็จะพามาชมนะคะ วันนี้ลูกพี่ฝ้ายใช้แคมเปญไหนแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว วี แอล นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็มีแม็กปัดเงานะคะ ที่อ้อยให้พี่ฝ้ายนะคะ แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตนะคะของแม็กซิมัสนะคะ ตัวนี้รอบคันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะให้ชมภายในก่อนนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ เบาะหนังนะคะที่พี่ฝ้ายเลือกนะคะเป็นเบาะหนังสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แต่ตัวรถที่มากับตัวรถมันจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ แต่นี้ที่พี่ฝ้ายเขาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ ก็จะสีเดียวกันจะได้แมทกับคอนโซลหน้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังอย่างดีเลยนะคะ มีปุ่มกดรับอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังก็เหมือนกันนะคะ เบาะหนังเหมือนกัน ผู้โดยสารตอนหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ สีเดียวกันค่ะ เดินได้ด้วยสี เบจนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ พี่ฝ้ายเขาเลือกเป็นแมทจิมัสนะคะ ห้าชิ้นนะคะ รอบคันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาที่แม็กนะคะ ปกติเป็นแม็กสิบห้านะคะ แต่ทีนี้อ้อยปัดเงาให้พี่ฝ้ายนะคะ เป็นแม็กปัดปัดเงานะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะก็จะเป็นแม็กซิมัสเหมือนเดิมนะคะมีสปอยเลอร์นะคะพร้อมโลโก้แม็กซิมัสนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ตัว วี แอล นะคะจะเป็นชุดซ่อมยางนะคะจะไม่มียางอะไหล่นะคะดีไซน์ข้างในนะคะกว้างขวางมากนะคะสำสำหรับลูกค้าที่จะเดินทางไกลๆนะคะสามารถใส่กระเป๋าได้ สี่ห้า ใบเลยนะคะตัวนี้ แคมเปญของรถพี่ฝ้ายคันนี้นะคะพี่ฝ้ายเลือกเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้เงิน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะพร้อมชุดของแถมและอุปกรณ์ตกแต่งครบเซตนะคะวันรับรถนะคะพี่ฝ้ายใช้เงิน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีเก็บเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะพร้อมอนุมัติไฟแนนซ์อย่างง่ายดายมากเลยนะคะลูกค้านะคะท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะจะออก nissan ป้ายแดงกับอ้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะติดต่อสอบถามอ้อยในช่องทาง YouTube นะคะหรือว่าเฟซนะคะ line@ นะคะ ไลน์ส่วนตัวนะคะ TikTok นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะโปรโมชั่นไหนนะคะสอบถามอ้อยได้นะคะเงื่อนไขง่ายๆลูกค้าไม่ต้องมาหาเราถึงโชว์รูมเพียงแค่โทรสอบถามรายละเอียดกับเรานะคะแค่ลูกค้าเตรียมสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนแค่นี้นะคะโทรบอกอ้อยนะคะอ้อยจัดการให้ถึงที่เลยค่ะ อ้อยก็ขอขอบคุณนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาใช้บริการกับอ้อยหรือลูกค้าท่านไหนที่ชมอยู่สนใจโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะคะติดต่อสอบถามอ้อยได้นะคะสู้ไปทุกคันดันไปทุกเคสค่ะ